สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันนะคะ แอดก็ขอย้อนมาดูผลฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ว่าออกอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้แอดได้วางไว้ให้เล่นเน้นวิ่งรูดเด่นสองรองสี่นะคะ เรามาดูฮานอยพิเศษกันค่ะ ฮานอยพิเศษสามตัวบนออกเก้าศูนย์ศูนย์ล่างออกเก้าหนึ่งก็ไม่มีนะคะสองกับสี่ไม่มา ก็คือฮานอยพิเศษหลุดนะคะฮานอยปกติบนออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดล่างออกเจ็ดสองสามตัวบนไม่เข้านะคะ เข้า เข้าล่าง ตัวสองนี่คือตัววิ่ง เข้าวิ่งสองนะคะ มาตัวเด่น ทีนี้เรามาดูเลขเจาะนะคะว่าเข้าไหม มีเจ็ดสองไหม เจ็ดสองสองเจ็ดมีไหมอ่าไม่มีนะคะ อันนี้เข้าวิ่ง ทีนี้ถ้าใครเล่นรูดนะคะ เล่นรูดนะคะ ก็เข้านะคะ เท่ากับว่าฮานอยปกติเข้าล่างเจ็ดสองวิ่งรูดนะคะ เพราะว่ามีบางท่านชอบเล่นรูดด้วยนะคะ บางบางท่านเล่นแค่วิ่ง บางท่านก็เล่นทั้งวิ่งทั้งรูด ก็มาตัวเด่นเลยค่ะ ตัววิ่งสอง จับเล่นวิ่ง จับเล่นรูดก็เข้านะคะ อ่า ทีนี้ก็มาดูฮานอย วี ไอ พี นะคะ บนออกสามหกสาม ล่างออกศูนย์สอง อ่า บนไม่เข้านะคะ เข้าล่าง เข้าตัววิ่งสอง มาสองเหมือนกัน นี่นะคะ ตัววิ่งสอง เข้าตัววิ่งสอง ทีนี้เรามาดูเลขเจาะนะคะ ศูนย์สองสองศูนย์มีไหม อ่า มาตัวกันนะคะ อันนี้เข้า เข้าเจาะเลยนะคะ คือเข้าวิ่งเนี่ย เข้าวิ่งเข้ารูดเหมือนกันแหละ แต่ทีเนี้ยเลขเจาะแอดวางไว้มันมี แต่ออกตัวกลับนะคะ สรุปแล้ว เอ่อ เข้าสองฮานอย ฮานอยปกติเข้าเจ็ดสองล่างวิ่งรูด ฮานอย วี ไอ พี เข้าล่างตัวเจาะเลยนะคะ ศูนย์สอง หากใครเล่นวิ่งเนี่ย มันมาวิ่งสองแต่สี่ไม่มานะคะ วันนี้ตัววิ่งวิ่งรูดสี่ไม่มา มาแต่ตัวเด่นคือสอง ทีนี้ลองมาสังเกตเลข เลขที่เมื่อวานนี้ เลขหวยฮานอยออกกันนะคะ ดูสิ ดูเขาออกสิคะ เก้าศูนย์ศูนย์ ออกเบิ้ล หนึ่งเจ็ดเจ็ด ออกเบิ้ล สามหกสาม สามมาซ้ำกัน หามหัวหามท้าย แล้วน่าจะเป็นหกสามสามไปเลยนะคะ มันจะได้เบิ้ลเหมือนกันหมด คือออกแบบนี้ก็เล่นยากหน่อยนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เท่ากับเข้าสองฮานอยนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเจาะในตารางกันบ้างนะคะ ว่าเข้าไหม มาดูชุดวินสามตัวของเลขเจาะในตารางนะคะ เก้าร้อย เก้าศูนย์ศูนย์ มาแบบนี้ก็คือไม่เข้า เพราะว่าศูนย์น่ะแอดวางแค่ตัวเดียว คงไม่มีใครจะจับเล่นศูนย์ศูนย์ห้าอะไรอย่างเงี้ย มัน มันคงไม่มีใครเล่นนะคะ เพราะว่าเราก็เล่นทีเราก็ต้องจับแบบเนี้ย จับวินสามตัวทีละตัวไปเนาะ คงไม่มีใครเล่นแบบ ห้าศูนย์ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย สองศูนย์ศูนย์ คงไม่มี เพราะว่าถ้าเราวินตามตารางนี้ ก็ยึดตามตาราง อ่า สรุปแล้วก็คือไม่เข้านะคะ ฮานอยปกติ หนึ่งเจ็ดเจ็ด อ่ะ ก็เช่นกัน ไม่เข้า เพราะว่าเราคงไม่ได้เล่นเบิ้ล ใช้ตัวเลขซ้ำกันจับมาวินนะคะ ส่วน วี ไอ พี สามหกสาม ก็ไม่มี เท่ากับว่าชุดวินสามตัวในตารางไม่เข้านะคะ ทีนี้เรามาดูชุดวินสองตัวเข้าบ้างไหม บนออกศูนย์ศูนย์ล่างออกเก้าหนึ่ง บนนี้คือผ่านเลยนะคะ ไม่เข้า ล่างออกเก้าหนึ่ง มาไหม อ่า มาเก้ากับหนึ่ง วินสองตัว เข้าฮานอยพิเศษนะคะ เข้าเก้าหนึ่ง ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะคะ เห็นว่าพี่แล้วกันเนาะ อ่า เรามาดูปกติ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง มีไหม เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง ไม่เข้า มาดูฮานอย วี ไอ พี ค่ะ หกสามศูนย์สอง อ่ะ เข้าศูนย์สอง เข้าศูนย์กับสอง ศูนย์สอง วี ไอ พี สรุปนะคะเลขในตารางเนี่ยชุดวินสามตัวไม่เข้า แต่เข้าชุดวินสองตัวแทนมาเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งฮานอยพิเศษล่าง และศูนย์สอง เอ่อฮานอย วี ไอ พี ล่างนะคะ เข้าแค่สอง สองชุดนี้เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า วินสามตัวก็ดูสีออกแบบเนี้ยเนาะ ไม่มีไม่มีให้ลุ้นเลยเนาะแบบ เออถ้าตัวนี้เนาะถ้าตัวนี้นะ เก้าศูนย์เนี่ยแอดมีเก้าศูนย์ถ้าตัวศูนย์เนี่ย เป็นหนึ่งในเนี้ย มีห้ามีสองมีแปดเนี่ยโหเข้าเลยนะสามตัวเนี่ย เออ อันนี้มีแนวโน้มที่จะเข้านะถ้าไม่ออกเบิ้ล ตัวไหนอีกมีแนวโน้มไหมไม่มีละ อันนี้มีไม่มีเจ็ด โอเคฮานอยพิเศษเนี่ยเกือบจะถูกนะถ้าตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าศูนย์ตัวนี้ เอ่อถ้าไม่ออกเบิ้ลข้างหลังเนี่ยเป็นตัวใดตัวหนึ่งในเนี้ยนะก็ถูกสามตัววินสามตัวได้เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เขาออกมาแบบนี้ก็ต้องตาม ตามกองสลากเขานะคะเขาออกมาแบบนี้เนาะ เราก็ต้องยึดถือกฎกติกาของทางเขาเนาะ ออกเลขตามเขาเนี่ยก็คือเป็นมติเอกฉันท์แล้วว่าเลขตามนี้เลย ก็สรุปนะคะฮานอยฮานอยแรกเอ้ยโทษทีสรุปนะคะชุดแรกเนี่ย แบบที่หนึ่งเนี่ยเน้นวิ่งรูดเด่นสองรองสี่ก็เข้า วิ่งรูดสองเลยนะคะเข้าตัวเจาะ ตัวเจาะสองศูนย์ตัวกลับนะคะออกศูนย์สอง แล้วก็เลขในตารางวินสามตัวไม่เข้านะเข้าแค่ วินสองตัว เก้าหนึ่งกับศูนย์สองมาสองฮานอยคือฮานอยพิเศษกับ วี ไอ พี นะคะ ก็ แอดก็ขอยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะเล่นชุดนี้ถ้าวินสองตัวเข้าสามตัวไม่เข้าตรงนี้เข้าเจาะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า ท่านผู้ชมจะเล่นเจาะทั้งหมดไหมหรือบางตัวเท่านั้น หรือเลือกเล่นหรือเล่นฮานอยฮานอยฮานอยใดฮานอยหนึ่ง ดันมาออกฮานอยสุดท้ายด้วยเนาะเลขเจาะมา ก็ไม่เป็นไรนะคะผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ อ่าอันนี้ก็ใครเล่นจนถึงฮานอย วี ไอ พี ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอยของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ของวันนี้กันบ้างนะคะ ว่า เอ่อมีเลขอะไรกันบ้างนะ อ่าครบทั้งสิบสองตัวแล้วนะคะ อ่า อ่า แอดให้เน้นวิ่งรูดเด่นหกรองสามนะคะ ตัวเด่นก็มี หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า และหก แปดค่ะ ตัวรองมี สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด และสาม แปดค่ะ ส่วนตัวกันนะคะ มี หก สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ และสาม หนึ่ง นะคะ ก็ ชุดเน้นวิ่งรูดก็มีหกกับสาม ตัวเด่นตัวตัวเด่นวิ่งรูดหก ตัวรองวิ่งรูดสามนะคะ แล้วก็ มีตัวเด่นทั้งสี่ชุด ตัวรองสี่ ตัวกันสี่ รวมทั้งหมดสิบสองชุดนะคะ ชุดเจาะ อันนี้เป็นชุดเจาะนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเลขในตารางหก เอ่อ เลขในตารางที่มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้าง มีหนึ่ง มีหก มีห้า มีแปด มีสาม มีสี่ และมีเจ็ดค่ะ เลขในตารางนี้สามารถจับเล่นวินสามตัว และวินสองตัวได้เช่นกันนะคะ แต่เล่นในตารางอาจจะเลขเยอะหน่อยนะคะ แต่โอกาสจะถูกก็มีสูงเหมือนกันนะคะ ลองมาลุ้นกันนะว่าเลขในตารางวินสามตัวจะเข้าดีไหม จะมีเข้าอีกไหม เมื่อวาน ของเมื่อวานนี้หลุดเพราะว่า เลขมันไปออกเบิ้ลเยอะอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ลุ้นเลยเนาะ แต่ก็เข้าวินสองตัวอยู่นะ เวลาแอดอัดคลิปนะคะ บางครั้งจะมีเสียงเอฟเฟกต์เข้ามาบ้างเนาะ เพราะว่าอย่างเช่นเสียงจิ้งจก เสียงน้ำ เสียง เอ่อ นก หรือเสียง หมาเห่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็ แบบข้างบ้านน่ะ บางทีเขาเลี้ยงหมากันก็เห่ากันอย่างเงี้ย แล้วบ้านแอดเนี้ยหลังคาก็มีนกบินว่อนทีบินมาเกาะเงี้ย ก็มีนิดๆหน่อยๆโผล่มาเป็น เสียงเอฟเฟกต์เข้ามาบ้างนะคะ เสียงแทรกเข้ามาบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาอัดคลิปนี้แอดก็ไม่ได้ไปอยู่ในที่ ที่เก็บเสียงอะไรเลยนะคะ เพราะอัดแบบบ้านๆเลยค่ะ อัดที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ บางครั้งก็เงียบ บางครั้งก็มีเสียงอะไรเล็ดลอดบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ เอาเป็นว่าฟังๆไปแบบบันเทิงเพลินอุราไปแล้วกันนะคะ ก็ หากใครชอบ อย่างที่แอดบอกเน้นวิ่งรูดนะคะ ชอบเล่นวิ่งเล่นรูดก็ สายวิ่งสายรูดจัดไปเลยค่ะ ตัววิ่งหกกับสาม แล้วก็เลขเจาะก็มีสิบสองตัวนี้นะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าชอบแบบเลขในตารางก็เล่นในตารางไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับงบนะคะ งบของแต่ละคน ก็ยังไงก็ ฝากเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ จริงๆก็แอดก็ วางวางเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพื่อให้ทุกคนแบบ เล่นเสี่ยงโชคลุ้นๆกัน ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะคะ ก็หากใครคิดจะเล่นก็ เล่นพอหอมปากหอมคอนะ ก็คือ เล่นพอประมาณนะคะ และต้องมีสติในการเล่นทุกครั้งด้วยนะ แนวทางนี้เป็นแนวทาง เอ่อเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าเล่นเกินตัวนะคะ ไม่มีใครรวยเพราะหวยทุกคนหรอกนะคะ คนโชคดีมากๆที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นแหละ แต่ว่าเราก็เล่นเพื่อแบบได้ค่าขนมค่ากับข้าวนิดๆหน่อยๆไปนะคะ ก็อย่าไปทุ่มเททุ่มอะไรกัน หนักมากเกิน เพราะว่าเลขที่แอดวางไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเราไม่รู้ว่า มันจะออกอะไรและมันจะหลุดไหม บางครั้งก็เข้าวิ่งรูด เข้าวิ่งบ้าง บางทีก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูด บางครั้งก็เข้าตัวเจาะ ค่ะ มันไม่ได้เข้าดีทุกรอบหรอกค่ะ ก็แอดก็ยังไงก็ ลุ้นๆกันแล้วกันเนาะว่าเย็นนี้ เลขที่แอดวางไว้จะเข้าดีอีกไหมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนฝากทุกคนกด ไลค์กดแชร์ให้แอดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หากใครยังไม่กดติดตามรบกวนกดติดตามกดกระดิ่งอันบนสุดนะคะ เพื่อที่เวลาระบบแจ้งเตือนมีคลิปใหม่มาก็ เราจะรู้ทันทีจะได้ยินเสียงแจ้งเตือนนะคะ เข้ามาดูคลิปได้ทัน จะได้มองเห็นไวขึ้นบางคนก็บอกไม่เห็นคลิปแอดเลย ก็ไม่กดกระดิ่งกันเลยอะค่ะ พอไม่กดกระดิ่งก็ต้องเข้ามาดูในช่องของแอดเอง เข้ามาดูในช่องของแอดแล้วก็มาดูว่าวิดีโอที่แอดอัดเอามาลงคลิปเนี่ย มาหรือยังมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ถ้ากดกระดิ่งจะรู้ไวนะคะ มันก็มีแจ้งเตือนให้เราแล้วก็คลิกเข้าไปกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็จะเห็นคลิปใหม่ของแอดนะคะ ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เอ่อ เรามาลุ้นกันนะคะเย็นนี้ดูเพื่อความ สนุกสนานกันเพื่อความบันเทิงกันนะคะ มาฟังเสียงเมาส์มอยของแอดเสียงโม้ของแอดก็ได้นะคะ หากใครไม่ชอบเล่นชอบชอบเข้ามาดูรับชมฟังเสียงแอดก็ ยินดีเข้ามาดูได้เลยนะคะรับชมกันได้นะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะหากเลขมีหลุดมีเข้ามาก็ ยังไงเราก็แอดก็น้อมรับเนาะถ้าถ้าถ้าเลขหลุดน่ะแอดก็นอยเหมือนกันนะใจก็อยากให้มันเข้าแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเย็นนี้กันนะคะเห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำมาและเสียงเอฟเฟกต์ <laughs> ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของแอดด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ